สวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ผมกับผมสอ channel วันนี้ผมเล่น Roblox map blox Fruits วันนี้มันจะมาหาผล ตีโรงงานหาดาบ ไม่รู้ว่านี้จะได้หาดาบไหมนะเพราะเดี๋ยวคอมดับเพื่อนไม่ก็เพื่อนก็ไม่เล่นด้วย นะ เมื่อคืนเจอดาบแล้วแต่เพื่อนซื้อไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามารีวิวให้ นะครับทุกคน ผลเกิดสิบสองสิบสองสิบสามนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนผลเกิดเลยไป ไปเลย
ครบเลยดิ
ทุกคนทุกคนครับ เพื่อนผมมาครบแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้ก็มีคนช่วยหาของแล้วล่ะ รู้สึกดีขึ้น <laughs> ตามนั้นนะครับ อาการการหาดาบเร็วขึ้น อะไรเร็วขึ้นหมดเพราะมันมีคนช่วยหาเร็ว
ขึ้นหมดเพราะมันกัน
เยอะด้วย
เยอะด้วย
เดี๋ยวมาเจอกันตอนผลเกิดเลย
ปิด
ทุกคนผลเกิดแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ดูหนังเพิ่ม
แม่ยศ
คือแล้วเมื่อกี้สั่งขึ้นมาหน่อย
มาหน่อย <laughs>
บอกคนดูด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยหา เดี๋ยวมีคนแฝงช่วยเดี๋ยวจะบินช่วยหา กำลังเข้าเซิร์ฟไป
มัน โอ้ยมันได้ผ่านมาสิบห้าหกนาทีแล้ว ไม่น่าดูหนังเพลินเลย
งานอำเภอเลย
ดูการ์ตูนเพลินไงพวกมึง ตูนนะไป
ตะวันก็ดูด้วยไม่ใช่เหรอ
หวังดู
เมื่อกี้ดูเครื่อง เครื่องเครื่องเครื่องที่เล่นเครื่องที่เล่น Blox Fruits แต่เขาดูอีกเครื่องนึงเครื่องแม่
อ๋อ อันนี้ไม่มี
เรียนลืมหมด เกิดไหนมั่งวะ
ดูดูช่วยเกาะ
ดูช่วยก่อน
มึงเล่นอะไรของแม่นะหาวันแม่
<laughs>
นึกว่าแม่นึกว่าแม่ปื้ม
แม่นึกว่าไม่พูด
แต่โทรมาก็ไม่บอกกูอีกต่างหาก ดี
มันจะเป็นมิตร จาก เป็นสามตา
ตาย ไม่มี
หนูเป็นคน ไม่ใช่เอเลี่ยน
พี่มาดูก่อนนะนำ เขาอูซบ
เอากูทุก
ออกมาของมึงอ่ะ โอ้ยเลยเราเป็นเราตายกันจริงๆเลยมึงจะไปแข่งเอาออกไป
แข่ง
ชิงแชมป์โลก
<laughs>
อาฟิวใช่ไหม ไม่ตอบว่ามัน แต่สิ่ง เอ๊ะตอบดิ เงียบทำไมวะ
ว่า
ว่า
ไปแข่งไปแข่งที่บราซิลใช่ไหมเพื่อน
<laughs> ปื้มมือดูก่อน
บราซิล
มึงมึงดูก่อนน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ไอ้เกาะเกาะข้างนอกเครื่องเย็นดูยัง
กำลังมาดู
กำลังมาดู
ไอ้ก่อนก่อนน้ำแข็งเหรอ
ไอ้ก่อนก่อนต้องแหกเหรอ
เดี๋ยวเขาบินไปดูเอง
น้ำแข็งอันนึงอ่ะ
น้ำแข็งอันนึงอ่ะ
เอ้ยไปดูเกาะกินบิดยัง
เดี๋ยว
ดูแล้วดูแล้วไม่มี
โดนแล้วไม่มี
เดี๋ยวไปดูเกาะ
เดี๋ยวดูก่อนซัมบี้ให้
เดี๋ยวดูก่อนซัมบี้ให้
ดูแล้วแล้วแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก่อนโดดดับ
แล้วก่อนโดดดับ
ยัง
ยัง
เกาะซบอ่ะ
ไม่ดูเลย
มึงดูเลย
ก่อนชอบยัง
ก่อนชอบยัง
ยัง
ยัง
ไอเลยมึง ไม่มีใช่ปะ
ยังไงมันเกิดก่อนนู้นแล้วมันวันนี้ไม่มีไม่มี
ยังมันเกิดก่อนแล้วมันวันนี้มีไม่มี
แป๊บนึงเดี๋ยวบิน มันดำก่อน
เอน้ำแข็งอ่ะเอน้ำแข็ง
เอน้ำแข็งอ่ะเอน้ำแข็ง
เว้ยหนึ่งพันอ่ะ
เว้ยหนึ่งพันอ่ะ
เออเอง
ดูยัง
เขา
ดูยัง
เกาะไม่
ยัง
ยัง
ดูดูให้
เดี๋ยวเขาบินไปดูเกาะ
ดูด้วย
บินจะบินไปดูเกาะไอ้ หนวดดำหนวดดำ
เป็นไปก่อนซบเลย
ไปไปก่อนจบเลย
ดูหนวดดำ
ไปโดนดำอยู่
เขาไปโดนดำอยู่
เองดู แต่เขาดูหนวดดำให้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ทำไม
อยู่แล้วไง
ไม่อยู่แล้วไง
อ๋อ ไม่เห็น แป๊บนึงหาที่ยืนก่อน ไป จะตก
อยู่ในเมฟพันเกิด
โดนในเมฟพันเกิด
ทุกครับคุณครับ
ดูป่ะ
ครับคุณครับ
คุณครับ
คุณครับ
ผลลีละ
ผลลีละ
<laughs> เดี๋ยวรอโรงงานแล้วกัน
เดี๋ยวรอโรงงานแล้วกัน
เดี๋ยวเจอโรงงานเกิดเลย
เจอโรงงานเกิดเลย
ไป ทุกคนโรงงานเกิดแล้ว
คุณโรงงานเกิดแล้ว
อะไรนะ
โรงงานโรงงาน
โรงงานโรงงาน
อ๋อโรงงาน มันอยู่ไหนวะโรงงาน
หาโรงงานไม่เจอ
หาโรงงานไม่เจอ
ทำจนจำได้นะ
ทำจนจำได้นะ
มาแล้วแย่แล้วชะปู
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ยัง
ยังยัง
ยัง
ยัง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 
ไปก่อนกูอยู่ข้างใน เหี้ย กูมาอยู่ข้างในก่อนพวกมึง ปั่นจัดอะไรเนี่ย อืออือทีมในหนแสงอือ
ตีไปตีไป
ตีไปตีไปตีไป
ยาว
ยาว
วันนี้ยาวๆครับวัน
วันนี้ยาวครับวันนี้ยาว
เอาตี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 
เอา ตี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 
ผมเอเคนะทุกคนดูได้
เอเกะทุกคนดูได้
แต่ขอคนละหนึ่งไลค์พอ
แต่ขอคนละหนึ่งไลค์พอ
คนละคนละสองร้อยไลค์
เอ้ยคนดูน้อยอยู่
เอ้ ยคนดูน้อยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย ดูเลย
ขอคนอะไรนะคน
ขอคนอะไรนะคน
นั่นต่อไป
ห้ามต่อไป
อุ้ย ร่วง ดาบ
กันแล้ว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 เอ้ย
กันแล้วกันแล้วกันแล้วเอ้ย
ได้ผลเลย
อย่างนั้นก็ไม่เกลือ
แกเราก็เป็นเกลือ
อะไร
ผลแล้ว
พอแล้ว
ดัก
ดัก
อ๋ออะไรอยู่
อะไรอยู่
เราเจอกันตอนผลเกิดเลย
เราเจอตอนผลเกิดเลย
โอเค เอาคุณครับผลเกิดอะ
เอาคุณครับผลเกิดอ่ะ
มันมันเจอมันเจอกันร้านกาแฟ เออ
ขอหาผลก่อน
อ่าผลก่อน
สิบสี่แล้วเกิดละ
โอเคแล้วเกิดละ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วผลกระโปงผลบอม
มั่วละ
มั่วแล้ว
โคตรมั่ว
เอ้ยเจอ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 
มั่ว
อยู่หลังคนเอ้ยอยู่หลังหลังโรงงานอะ
ผลอะไร
พอแล้ว
ควาย
อะไรคนนี้ไป
ไอ้คนนี้ไป
ผลควายควายคนที่กินเข้าไปก็จะกลายเป็น
เจอเหรอ
เชื่อหรอ
กลายเป็นโง่แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นบัฟฟาโลไงจ๊ะ
เจอเหรอเจอเหรอ
เชื่อหรอเชื่อหรอ
เจอยัง
เชื่อยัง
ว่าเจอเวลาผลบัฟฟาโลไอ้สัส
ดีดี
ดีดี
เจอเวลาผลบัฟฟาโลอ่ะ
เจอละ
เยอะ
เฮ้ยกาวินตี้ว่ะ
เฮ้ยกาวินตี้ว่ะ
ไหนวะ
กาวินตี้กาวินตี้
กาวินตี้กาวินตี้
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะ
เจอละไม่เจอกันร้านกาแฟ
ไม่เจอแล้วแฟ
เจอผลบัฟฟาโลรู้จักบ่
เฮ้ยกาวินตี้ก็ดีเลย
ผล อาร์มจะผลกาวิตี้
กาวินตี้
คนที่ใช้แล้วจะโง่
ไหนไหนโยนมาเลย
ไหนโยนมาเลย
กินเลย
ไหนไหน
กินเล่น
ไหนขอ
เออฟ้องอย่ากิน
น้องอย่ากิน
ว้า
ผลมันกาก
ผลมันกาก
ไหนขอดูหน่อย
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวยอมให้ดู
เดี๋ยวยอมให้ดู
ให้ดูตัวอันกิน
ให้ดูตัวกิน
ให้ตอนเอาไป
ให้ก่อนเอาไป
เอามาถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายรูปก่อน
นะคุณเดี๋ยวผมมาใกล้เกิด
คุณผมมาใกล้เกิดละ
สี่สิบ
สี่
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 มันเกือบสิบ
มาเกือบสิบเอา
อะไร
อะไร
เพื่อนคนหนึ่งไม่มา
เพื่อนคนหนึ่งไม่มา
<laughs> มาโรงงานให้เปิด
มาโรงงานให้เปิด
รออยู่
โรงงานให้เปิด
โรงงานให้เปิด
ที่ไอ้ปื้ม
คุณนะโรงงาน
จ้ะ
คุณนะโรงงานใกล้นะ
ใกล้กันละ
เขารอในโรงงานเนี่ย
เกินสิบหกเกินสิบหก
ก็สิบหกคือ
เกินสิบห้าสิบหกอะ
คือสิบห้าสิบหกอะ
โรงงานอะ
เคลื่อนเคลื่อนไปนิดนึง
โรงงานอะ
แอรี่มัน
รอรอ
เอรี่
แอร์อะไรมัน
เอรี่
เหี้ยเอ้ย
ตะวันเข้ามาก่อนเป็นนะ
แต่ว่ามันก็เป็นไปได้
ที่เข้ามามันยังไม่มีโล่
ที่เข้ามา มันยังไม่มีโล่
แล้วจะอยู่ไหมเนี่ย
ตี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 โอ้โอ้โอ้
ตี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 โอ้โห
เดี๋ยวไฟตีเข้าไปตีเข้าไป
เดี๋ยวไฟตีเข้าไปเข้าไป
ผมว่าเป็นโรงงานจะแตก
ตีนะปื้มมันก็มาก่อน
ดีนะปื้มมันก็มาก่อน
แต่ปื้มมันไม่มีภาษา
แต่ปื้มมันไม่มาขาย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมือถือ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมือถือ
น่าเล่นมือถืออะ
น่าเล่นมือถืออะ
ว่า
ว่า
ใช่ไหมตะวัน
ใช่ใช่ไหมตะวัน
ส่วนใหญ่นะ
มันน่าจะเล่นในมือถือ
มันไม่เล่นในมือถือ
โอ้โห
โอ้ โห
เว้ย
จับคุมยา
และของ
เดี๋ยวคุมยา
ผลไรผลไร
ผลไรผลไร
ขนอะไรม่วงๆวะขนยาง
ไปวันให้ได้ก่อน
ผลมาให้ได้ก่อน
ผลยางไอ้สัส
อ่า
ยาง
อ่า
อันนี้ผลยางนะครับทุกคน
อันนี้วันยานะครับทุกคน
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไป
ต่อโรงงานต่อไป
ต่อโรงงานต่อไป
เอออัดก่อนดีกว่าทุกคนอาเมนละ
เอออันก่อนด้วย คุณอาเมนะ
อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับคน
เดี๋ยวรอ
ทุกคนโรงงานเกิดแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เอ้ยคนนึงดูดาบปุ้มคนคนนึงดูดาบ คนนึงดูดาบ
เฮ้ยเดี๋ยว
คนนึงดูดาบ
กูดูไม่ได้
เอ้ย
ปื้มไม่ดูปื้มไม่ดู
โง่
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
กูดูไม่ได้
ดูดูเอง ผมมึงดาบมัน
เฮ้ย
ผม
มา
มันนี่ก่อน
ไม่ด่ามันฟัง
ตีกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย ใจร้ายไปแล้ว
มือลั่น
โอเคไปไป
เข้าไปเลย
เออมาดิมึงเอามาใส่ก็ดิ
ตีตีตี
เอาหมอออกมาได้ไงเนี่ย หัวสักที
โอ้โห
โอ้โห
นี่ตียังไม่ถึงหนึ่งนาทีจะแห้งแล้วเนี่ยโรงงานจะแห้งแล้วเนี่ย
เปลี่ยนความต้องรอสิบนาทีนะ
เรียกความแล้ว
มีสอง มีสอง
พูดอะไร
อะไร
เอ็มพูดพูดนะเอ็มพูดนะ
เดี๋ยวพูดพูดนะพูดนะ
พูดนะ
พูดนะ
ดูด้วย
ไหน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 
อ่า
ไหนตะวัน
ผลใช้ได้อยู่ ผลใช้ได้อยู่
ถือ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  ไอ้แตงเลยแตงแล้ว
แดงเลยแดงเลย
น้ำแข็ง
แขน
เอามามามาเอามาถ่ายกัน
มามา
โอ้ครับคุณเอ
โอ้ครับคุณเอ
เอ
เอ
ดาบจะเกิดแล้ว
ใกล้ดาบดาบก็เกิดแล้ว
ได้ แล้วก็
เดี๋ยวมารอกันเลย ให้เพื่อนดูอยู่
ให้เพื่อนดู
ขอดูนะ
ดูนะ
ขอดูทุกวีเลย
ขอดูพี่เลย
ว่า
กดดูกดเรื่อยๆ
พี่เขาบอกให้ดูดู
ใครเป่าไมค์
หาว ไม่ได้เป่าหาว เอ้าสัญญาณหาย อ๋อ ใกล้ยังใกล้ยัง อีกสี่นาที
น่าจะไม่เกินอีก
สี่นาทีสี่นาที
เกิดยัง
กดยังตะวัน
ยัง
ขอดูเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอตอนผลเอ ดาบเกิดเออ
แล้วก็
เอ้ยลืมถ่าย โอ้ลืมถ่ายจบแล้ว
แล้วก็
ลืมถ่ายนะ ได้แล้วคนไหนนะได้ละ ได้ละ ฮู้ฮู้ ทุกคนวันนี้ได้แล้วเว้ยทุกคน ได้แล้วเว้ย คนได้แล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย